ขอโชคขอพึ่งบุญบารมีปู่ ได้กินได้ใส่เนาะ ปิงปองลูกแรกครับ หมายเลขศูนย์ครับเลขปิงปองลูกแรกหมายเลขศูนย์ ปู่เอ้ยมื้อนี้วันพระ มื้อนี้สิขอโชคต่องวดเด้อปู่ งวดวันที่หนึ่งมิถุนา ลูกหลาน ถาเลขปู่อยู่ ว่ามื้อใดบ่าวหน่องสิขอเลขปู่ว่าซั่น แต่ว่าเดี๋ยวสิขอให้ วันพระว่าซั่น เออ แกยาก จุดธูปขอโชคปู่งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกแปดเด้อปู่ ผู้ใดก็มาเบิ่งคลิปผู้ใดเห็นตัวเลขก็ให้ได้โชคไปนำกันทุกผู้ทุกคน คือหอมน้ำอบปู่ บ่าวหน่องได้กินน้ำอบไหม บ่าวหน่องได้กินน้ำอบครับ หอมเลย หอมฝุ่งเลย กินน้ำอบมาจากทางใดเนาะ พี่ปู โอ้ยขนกิ้งลูกเด้ บ่าวหน่องได้กินน้ำอบครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมโพธิสัตโตมหาคุโนมหิทิโกมหาลาโภอหังปูเชมิสิทธิลาโภนิรันตรัง ปู เมื่อนี้บ่าวหน่องสิขอโชคตองงวดปูเด้องวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกแปดปู อย่ายิ้มซื่อๆล่ะ เอาโชคให้ลูกให้หลานนำเปิดโชคเปิดดวงหวังพึ่งบุญบารมีหลวงปู่ เพื่อได้มีกินมีใส่เด้อปู่เด้อสาธุสาธุงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกแปดบ่าวหน่องจุดธูปก็ขอให้มาสามตัวท้ายลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเด้อปู่เด้องวดนี้ละปู่ที่หนึ่งมิถุนายนนี่ละแล้วก็จับลูกปิงปองลูกปิงปองให้มาสองตัวลางเด้อปู่เด้อสาธุสาธุ พุทธังประสิทธิธัมมังประสิทธิสังฆังประสิทธิอริยองค์สวงสัมปันโนอิติปิโสนะโมพุทธายะอิสวาสุติมหาบันดาลสัจจังประสิทธิเมสาธุสาธุสาธุ สวัสดีครับผมบ่าวหน่องครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผมบ่าวหน่องจุดธูปขอโชคปู่ครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนาหกแปดมื้อนี้ก็เป็นวันพระเนาะครับเนาะมื้อนี้เป็นวันพระนำเลขวันพระ เลขปู่ มีโชคแน่นอนครับเลขเก่าปู่เจ็ดเก้าเจ็ดกับศูนย์เจ็ด หลายคนบอกว่าอย่าเพิ่งถิ่มเด้อบ่าวหน่องเพิ่นเตือนบ่าวหน่องมาบ่าวหน่องอย่าเพิ่งถิ่มเลขปู่งวดที่แล้วเด้อว่าซั่นให้ซื้อติดไว้นำแน่ว่าซั่นบ่ว่าสิเป็นลอตเตอรี่บ่ว่าสิเป็น ซื้อข้างนอกให้ซื้อติดไว้นำแน่อ้าวก็จะไปเบิ่งเลขธูปเดี๋ยวบ่าวหน่องสิจับลูกปิงปองสองลูกนะครับ สองลูกมาลุ้นไปนำกันครับว่าเลขปิงปองปู่มื้อนี้ งวดนี้สิเป็นตัวใด งวดวันที่หนึ่งมิถุนาหกแปดครับ ปู่บ่าวหน่องสิจับลูกปิงปองเด้อปู่สองลูก ขอโชคขอพึ่งบุญบารมีปู่ ได้กินได้ใส่เนาะ ปิงปองลูกแรกครับ หมายเลขศูนย์ครับเลขปิงปองลูกแรกหมายเลขศูนย์ หมายเลขศูนย์ครับ แต่เป็นรุ่นลูกที่สองครับ เอาตรงรางตรงรางเน้นๆนะปูเด้อ ลูกปิงปองลูกที่สองหมายเลขหกครับศูนย์หก ศูนย์หกครับ ศูนย์หก เลขงามเลยงวดที่แล้วจับได้ศูนย์เจ็ด เลขนี่ศูนย์หกครับ บ่แน่ครับ อาจสิมาอีกก็ได้ ศูนย์หกเพราะว่างวดหันศูนย์หกออกล่างก็มาศูนย์เก้าออกบนบ่แน่ครับงวดนี้อาจสิเป็นศูนย์หกบนก็ได้ยังว่าก็เกิดก็ได้เบิดครับเดี๋ยวไปลุ้นเลขธูปเหมือนกันครับว่ามื้อนี้เลขธูปสิเป็นตัวไหน หลวงปู่สวงบ้านบ่าวหน่องครับศูนย์หกศูนย์เก้าได้เบิดครับผม เดี๋ยวไปลุ้นโชว์นำกันเลขธูปสามตัวตรงๆครับผมเบิ่งเลขธูปตัวแรกกันครับผมงวดวันที่หนึ่งมิถุนาหกแปด กระท่อมหลวงปู่สวงบ้านบ่าวหน่องนะครับเนาะ เลขธูปตัวแรกครับผม หมายเลขสี่ครับ หมายเลขสี่ เลขปิงปองบ่าวหน่องจับได้ศูนย์หกนะครับเนาะ ศูนย์หกเลขปิงปองลูกแรกหมายเลขสี่ครับ สาธุสาธุเบิ่งไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับเนาะ ฝาเอ็มลอยครับบางคนถามมาอยากเอาไว้ถ้าประกอบกันว่าซั่น สามเก้าเจ็ดนี่คือฝาเอ็มลอย สามเก้าเจ็ด ฝาเอ็มลอยนะครับเนาะสาธุสาธุ ตัวเลขมักหรือบ่มักอันนี้ก็อยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนนะครับเนาะบ่าวหน่องขอปูให้บ่าวหน่องก็อยากให้ทุกคนได้รับโชคครับงวดนี้ เฮามาจับเงินหมื่นจับเงินแสนจับเงินล้านไปนำกันเนาะครับเนาะ เลขธูปตัวแรกหมายเลขสี่เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปตัวที่สองไปนำกันครับผม คิดสิได้ก็ให้สมหวังดังปรารถนาสุผู้สุคนนะครับเนาะ ขอ พึ่งบุญบารมีหลวงปู่สวงช่องบ่าวหน่องครับผม หลวงปู่สวงอยู่ไสก็ศักดิ์สิทธิ์ครับบ่ว่าสิอยู่หม่องใด อยู่ที่ว่า เฮาสิปฏิบัติดีใดทำใดนะครับเนาะ หลวงปู่สวงนี่ศักดิ์สิทธิ์ครับแม้แต่อยู่เมืองนอกปู่เราก็ยัง อัน ไปเข้าฝัน เอฟ ซี อยู่ก็ยังมีอยู่ ขนาดอยู่เมืองนอกนั่งรถไปหาหอดเมืองนอกก็ยังมี ฮะเดี๋ยวมาลุ้นครับเลขปิงปองบ่าวหน่องจับได้ศูนย์หกเนาะเลขเก่าปูอย่าเพิ่งถิ่มนะครับเด้อซื้อติดติดไว้น้ำแน่เก้าเอเจ็ดเก้าเจ็ดเลขเก่าปูเด้อเลขเก่าปูเจ็ดเก้าเจ็ดกับศูนย์เจ็ดครับ มือนี้บ่าวหน่องจับลูกปิงปองได้ ศูนย์หก นะครับเนาะศูนย์หก เลขธูปตัวแรกหมายเลขสี่ ตัวที่สองอ่ะเริ่มชัดเจนแล้วเนาะหมายเลข หกนะครับเนาะ สี่หกครับ สี่หก สิเป็นสี่หกหยัง เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ งวดนี้ เปิดกระเป๋ารอรับโชคเลย อธิษฐานขอหลวงปู่ไปนำ เบิ่งช่องบ่าวหน่องไปนำแล้วก็ บอกปู่มีหยังให้บอกปู่ครับตะกรุดนุ่นดวงพระหลวงปู่ผู้ใดอยากบูชาบ่าวหน่องมีให้บูชานะครับ ทักไลน์มาได้ บ่ว่ากันครับผมเอาบ่เอาบ่ว่าครับแต่ว่า ถ้าพระองค์ไหนมีน้อย ก็อยากให้เก็บไว้ครับ พระองค์ไหนของหลวงปู่ที่สร้างน้อยๆนั่นบ่าวหน่องสิมักเก็บไว้ครับเพราะว่า อันคันสร้างน้อย มันก็ คนเก็บก็ต้องการหลายคือกันเนาะครับเนาะอ่ะสี่หก สี่หกครับเดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปตัวที่สามครับกระท่อมหลวงปู่สวงบ้านบ่าวหน่องครับเดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปตัวที่สามครับผมกระท่อมหลวงปู่สวงบ้านบ่าวหน่องนะครับเราเบิ่งแต่ปูยิ้มไปเด้อปูยิ้ม ปูยิ้ม มารับโชคเด้อแล้วก็สิว่าตีลูกหลาน อ่าเลขงามเลขเลี่ยงคักบาทนี่ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงนะครับเนาะบ่าวหน่องหาตัวเลขมาฝากทุกคน เลขปิงปองศูนย์หกครับ เลขปิงปองศูนย์หกฝาเอ็มร้อย เก้า สามเจ็ด ฝาเอ็มร้อยเก้าสามเจ็ด เลขปิงปอง ศูนย์หก เลขธูป ตัวสุดท้ายมา เลขสาเอหมายเลขหาครับผม สี่หกห้า สี่หกห้า งามเลย สี่หกห้า สี่เก้าห้า ตรงกันกับเลข ทะเบียนรถคันที่จอดอยู่นี่ครับ ทะเบียนรถคันนี้แปด สี่ห้าเก้า โอ้ตรงฝัน ตรงฝันพี่ลินเลยนี่นี่ เลขตัวนี้โอ้เล่นคักๆเด้อเด้อ ฟาดคักๆเบิง อ่ะงามงามงาม คิดสิได้ก็ให้สมหวังดังปรารถนาสุผู้สุคน ลูกหลานหลวงปู่สวงบ่มีอดตายครับ มีแต่ล่ำแต่รวยครับผม คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา ผู้ใดนับถือหลวงปู่ผู้ใด มีตะกรุดหนุนดวง ผู้ใดมีพระหลวงปู่ไหวบูชาก็ให้เจริญก้าวหน้า ทุกๆอย่างครับผม ถ้าผู้ใดยังบ่มี อยากมีบูชาติดตัวไว้ ก็ทักหาบ่าวหนองได้เนาะครับเนาะบ่าวหนองมีให้บูชาครับผม สาธุสาธุปู่เอ้ยโอ้เลขงามแฮง ฝาเอ็มร้อยเก้าสามเจ็ดเลขปิงปองศูนย์หกครับ เลขปิงปองศูนย์หกเลขธูปหกไอสี่หกห้า สี่หกห้าครับผม สาธุสาธุคิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสุผู้สุคน สี่หกห้ากระท่อมหลวงปู่สวงบ้านบ่าวหนองครับ มักบ่มักก็ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจเนาะแต่ว่าบ่าวหนอง ว่างาม เพราะว่ามันหยัง ตรงกันกับเลขทะเบียนรถคันนั้นครับ แค่กลับหกเป็นเก้า แค่กลับหกเป็นเก้าครับ แปดสี่ห้าเก้า แค่นี้อันนี้ก็ สี่ สี่หกห้า ขายกันครับผมก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีคิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนา ขอบุญบารมีหลวงปู่สวงกระท่อมบ้านบ่าวหนองมอบโชคให้ลูกหลาน สุผู้สุคนเด้อปู่เด้อขอพึ่งบารมีปู่เปิดโชคเปิดดวงช่วงนี้ก็เปิดเทอมปู่ให้ลูกให้หลานได้มีเงิน อันเปิดเทอมซื้อของให้ลูกให้หลานเด้อปู่เด้อก็ขอทุกคนโชคดีครับสี่หกห้าศูนย์หกกระท่อมหลวงปู่สวงบ้านบ่าวหนองครับ